สคริปต์ YouTube da42 mpp Intro แนะนำช่อง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Air Vision ไทย ช่องที่พาคุณดำดิ่งสู่โลกของอากาศยานเทคโนโลยีทางทหาร และระบบเฝ้าระวังขั้นสูงจากทั่วโลกทุกคลิปของเราออกแบบมาเพื่อให้คุณได้เข้าใจเบื้องหลังของเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนความมั่นคง และการบินยุคใหม่ และในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินลาดตระเวนและภารกิจพิเศษที่โดดเด่นที่สุดในโลกเครื่องบิน da42 MPP Multi Purpose Platform จาก Diamond Aircraft อากาศยานที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดความเงียบ และความสามารถด้าน ASR ที่เหนือความคาดหมายของเครื่องบินใบพัด ฮัดขนาดเล็กทั่วไป หัวข้อที่ 1 ภาพรวมของ da42 MPP แพลตฟอร์มอเนกประสงค์แห่งอนาคต da42 MPP เป็นเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นจากพื้นฐานของรุ่น da42 Twin Star แต่ถูกดัดแปลง และพัฒนาให้รองรับภารกิจพิเศษหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการถ่ายภาพทางอากาศ การสำรวจภูมิประเทศ การรวบรวมข่าวกรอง หรือภารกิจด้านความปลอดภัย และการตรวจจับภัยคุกคามตัวอากาศยานได้รับการออกแบบมาเพื่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาพอากาศ พร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยให้ปฏิบัติการได้ยาวนานและปลอดภัยมากกว่าที่เคย ความสำคัญของ da42 MPP ไม่ได้อยู่เพียงแค่ความสามารถในการบินแต่รวมถึงต้นทุนการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าของเครื่องบินคู่แข่งหลายรุ่นทำให้หลายประเทศ และหน่วยงานเลือกใช้เป็นอากาศยานหลักสำหรับภารกิจ ASR และความมั่นคงภายในประเทศ หัวข้อที่ 2 การออกแบบโครงสร้างน้ำหนักเบาแข็งแรงและประหยัดพลังงาน โครงสร้างของ da42 MPP ใช้วัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง จึงช่วยลดน้ำหนักของตัวเครื่องทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง และช่วยเพิ่มความทนทานในระยะยาววัสดุคอมโพสิตยังมีคุณสมบัติทนต่อการกัดกร่อนทำให้เครื่องบินมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเครื่องบินโลหะทั่วไป ปีกของเครื่องถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสามารถสร้างแรงยกได้ดีพร้อมลดแรงต้านอากาศ จึงทำให้เครื่องบินสามารถบินได้ด้วยความเร็วต่ำ โดยยังคงมีเสถียรภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับภารกิจ ASR ที่ต้องการบินนานและช้าเพื่อเก็บข้อมูลได้อย่างละเอียด หัวข้อที่ 3 ระบบขับเคลื่อนเงียบประหยัดและรองรับการบินระยะไกล หนึ่งในจุดเด่นของ da42 MPP คือการใช้เครื่องยนต์ดีเซลของ Austro Engine ที่มีความประหยัดเชื้อเพลิงอย่างเหลือเชื่อ การทดสอบและการประจำการ การทดสอบบินของ DF1 ถูกบันทึกไว้ในช่วงปลายปี 1960 โดยการยิงต้นแบบและการทดลองจำนวนจำกัด การผลิตจริงมีอยู่ในปริมาณจำกัด และระบบนี้ไม่ได้ประจำการยาวนาน ถูกทดแทนด้วยโครงการต่อมาที่มีช่วงและความสามารถเพิ่มขึ้นเช่น DF2 และตระกูล DF รุ่นต่อๆมา ซึ่งพัฒนาให้มีความหลากหลายทั้งในด้านระยะและการปรับใช้ ความหมายเชิงประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ แม้ DF-1 จะไม่ใช่ระบบที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลาย หรือยาวนานแต่มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ และเชิงปฏิบัติอย่างมาก ต่อการพัฒนาความสามารถด้านขีปนาวุธของจีน เป็นก้าวแรกที่ช่วยสร้างฐานความรู้บุคลากร และโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการออกแบบและผลิตขีปนาวุธรุ่นต่อๆมา ซึ่งในระยะยาวส่งผลต่อสถานะทางยุทธศาสตร์ของจีน ในภูมิภาคและในเวทีโลก มรดกด้านเทคโนโลยีและบทเรียน บทเรียนจากโครงการ DF-1 ไม่ได้อยู่แค่ตัวเทคโนโลยีแต่ยังรวมถึงการพึ่งตนเองด้านอุตสาหกรรมการทหาร การถ่ายทอดความรู้เชิงวิศวกรรม และการจัดตั้งสถาบันวิจัยที่ต่อยอดสู่โครงการที่ซับซ้อนขึ้น การพัฒนา DF-1 สะท้อนความพยายามของจีนในการเรียนรู้จากแบบแผนต่างประเทศแล้วค่อยๆ สร้างนวัตกรรมและปรับให้เข้ากับบริบทของตนเอง สรุปบทส่งท้ายสำหรับผู้ชม DF-1 คือบทเริ่มต้นที่มีความสำคัญแม้อายุการใช้งานสั้นและจำนวนจำกัด แต่มันคือก้าวแรกของสายผลิตภัณฑ์ดองเฟง ซึ่งต่อมาเติบโตจนกลายเป็นตระกูลขีปนาวุธที่หลากหลาย และมีผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ระดับภูมิภาคและโลก การเข้าใจ DF-1 จึงไม่ใช่เพียงรู้จักระบบทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการมองเห็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางด้านเทคโนโลยี และนโยบายที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางทหารได้ ถ้าต้องการฉันสามารถขยายสคริปต์ให้ยาวขึ้นเน้นมุมมองเชิงเทคนิคเชิงปริมาณมากขึ้น หรือเพิ่มส่วนคำถามปลายวิดีโอ แจ้งรูปแบบที่ต้องการได้เลย